อ่ะมาเข้ามากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Valeton นะครับ GP-200 ตัวนี้เลยครับโอ้โหเรียกได้เลยว่า set up เสียงให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมเล่นพร้อมลุยเลยนะจ๊ะใครที่กำลังมองหาเอฟเฟกต์นะครับราคาประมาณ 8,500 อยู่นะครับนะตัวนี้บอกได้เลยนะครับอัปเดต Firmware เรียบร้อยนี่นะครับต่อคอมพิวเตอร์ได้ปกติ 100% เลยนะครับนี่เราอัปเดต Firmware วิธีการดู Firmware ก็มาที่นี่เลยนะครับ global นะครับแล้วก็หมุนไป2จึ๊กนะครับ1 2นี่ครับมาตรง about นี่เห็นไหมครับ 1.52 เห็นไหมครับ อัปเดตล่าสุดเห็นไหมเนี่ยคุณจะซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE คุณจะได้ความชัดเจนและได้ความรู้และได้ความจริงรีวิวแบบจริงๆเนี่ยคุณเห็นไหมคุณดูได้เลยเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยคุณซื้อไปเถอะไม่เปลืองเงินหรอกครับคือมันพร้อมเล่นนะครับเนี่ยเรามี preset ที่เรียกว่าพร้อมเล่นพร้อมลุยนะครับ นี่ของเราเลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี่เห็นไหมมันคือมันพร้อมเล่นพร้อมลุยเลยนะครับ นะครับคุณไม่ต้องไปแบบว่าเอ้ยไป ต้องไปจ้างโน่นนี่นั่นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือเรามีของเราเรียบร้อยเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นของไทยของเทศของอะไรเรารวมให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับซื้อความมั่นใจซื้อความปลอดภัยวันนี้นะครับนะ volume ใช้งานได้ปกติแน่นอน 1,000,000% นะครับนะตัวนี้ สินค้าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับนะสภาพก็ถือว่าโอเคอ่ะเป็นมือสองที่สภาพดีนะครับนะก็ตามรีวิวเลยนะครับนะถ้าเห็นฝุ่นก็ถือว่ากล้องใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่ากล้องนี้ผมอัปเกรดมาเลยนะครับนะค่อนข้างชัดเจนเนี่ยเห็นไหมครับนี่ขนาดเป็นวิดีโอนะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับนะสำหรับกล้องตัวนี้นะครับนะเพราะว่าเราจะต้อง ให้ความชัดเจนให้ความจริงใจกับลูกค้านะครับนะขายอะไรก็ขายได้นะครับแต่ขายความจริงใจเนี่ยนะครับหายากผมบอกได้เลยครับในโลกใบนี้ขายอะไรที่จะอยู่ได้นานคือขายความจริงขายความจริงใจให้กันและกัน คือเขาจะขายแบบไม่มีวันหมดยังเป็นคลิปที่ผมเคยพูดเมื่อ 3-4 ปีก่อน นะผมพูดทุกคลิปเลยขายอะไรก็ได้ คุณขายความจริงใจได้ไหมล่ะถูกไหมถ้าคุณขายความจริงใจได้คุณกล้าพูดกล้าฟันธงกล้าอะไรยังไงเนี่ยลูกค้าเขาก็ซื้อคุณแม้ว่าคุณจะขายในราคานำโด่งกว่าเพื่อนก็แล้วแต่ยังไงเขาก็ซื้อคุณ นะครับอย่างผมเนี่ยผมบอกได้เลยผมจะขายอะไรก็ได้ผมขายความจริงใจพี่อันนี้เป็นอย่างนี้อ่ะพี่อันนี้พี่กดนะพี่กดอันนี้นะเป็นอย่างนี้อ่ะพี่กดตรงนี้เป็นเสียงโซโล่เป็นเสียง distortion นะถ้าพี่มันอยากจะเปลี่ยน distortion ไม่เอาเนี่ยพี่กดออกตรงนี้แล้วพี่ก็กด save ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม คือมันขายความจริงขายความรู้ เห็นไหมพอรู้เสร็จปุ๊บเอ้ยคนศรัทธาคนอยากที่จะมาแบบ เฮ้ยมาเรียนรู้ด้วยอยากจะมาต่อยอดเอฟเฟกที่เขามีอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ นี่แหละครับนี่คือความพิเศษของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE มันไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับเราไม่ได้ซื้อมาแค่ขายอย่างเดียวซื้อมาเพื่อขายอย่างเดียวคุณซื้อที่ไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าพังรวนแฮงแล้วคุณไม่ได้คำตอบว่าต่อคอมยังไงหรือเล่นยังไงหรือปรับค่ายังไงพี่ cab เนี่ยควรใช้ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยพี่บอกผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณมาซื้อที่นี่เลยนะครับ จบ นะครับผมบอกได้เลยจบเลยนะครับ สอนต่อคอมให้ด้วยนะครับนะตัวนี้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคืออัปเดต Firmware ครับลงไฟล์ส่งไฟล์เสียงให้เพียบพร้อมเล่น อย่างที่บอกไปหลาย ๆ คลิปคือคุณมีหน้าที่ เอาเครื่องไปเสียบแล้วก็เล่นเลย แค่นั้นเองครับ ถ้าซื้อที่นี่นะครับ บอกได้เลยครับมันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับ หลาย ๆ คนบางคนนะ จะเล่าให้ฟังบางคนเอาไปประกวดนี่น้องเนี่ยล่าสุดเอา Pod X3 Lite มาให้ผม set up พี่พลวงแคสนั่งฟังแล้วบอกน้อง sound very good อ้าวไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวเอาหลักฐานมาให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะผมมีหลักฐานหมดเดี๋ยวรอน้องเขาประกวดชนะเลิศก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านรอบคัดเลือกนะพี่พลวงแคสชมเลยว่าเอ้ยไอ้น้อง sound ดีมาก sound นั้นมาจากไหน มาจาก JUMBOH GUITAR FIRE นี่แหละครับผม set up ให้มิกเซอร์โดยตรงเลย นะครับ ทำให้น้องผ่านเข้ารอบไปสู่รอบชิงชนะเลิศนี่แหละครับ นี่คือผมยังไม่เอามาเปิดเผย แต่เล่าให้ฟังก่อนเป็นเปลือกๆเดี๋ยวรอน้องเขาชนะเลิศก่อนนะครับชนะเลิศไม่ชนะก็อยู่ที่วงเขาด้วยอยู่ที่การทำเพลงด้วยนะการนำเสนอด้วยนะแต่ sound เนี่ยผมบอกได้เลยพี่พลชมเลยโคตรดีไอ้น้องนี่แหละครับ ระดับพี่พลวงแคสเป็น โอ้โหทั้งเจ้าของ ห้องอัดทั้งมือกีตาร์ระดับประเทศที่ใครก็รู้จัก แล้วก็วงแคสไม่มีใครคงไม่รู้จักอยู่แล้ว วงนี้ผ่านการเล่นเอฟเฟกต์มามากมายผ่านเวทีมาเขาเล่นเพลงเขาจนเบื่อพูดง่ายๆเพราะฉะนั้น sound หรือเสียงที่ได้ยินแน่นอนครับผม มันจะต้องเข้าไปในจิตใจเขา ในสมองของเขาอยู่แล้วว่าโอ้เสียงเนี้ยมันเป็นเสียงที่ดี นี่ครับขนาดพี่พลยังเอ่ยปากชม คุณไม่ต้องห่วง preset ที่ซื้อกับเราไปนะฮะระดับประเทศการันตีขนาดเนี้ยนะครับ ซื้อไปเลยครับไม่เปลืองเงินหรอกครับนะครับนะอ่ะโอเค ถ้าวิดีโอไหน ถ้าได้พูดนะ JUMBOH GUITAR FIRE ใส่หมดสุดฤทธิ์นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับ พูดจนลูกค้ารำคาญ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ลูกค้าบางคนเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นความจริงใจที่เราสื่อให้เขาเห็นไงถูกป่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะผมจะไม่พูดเลยมันก็ได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่นิสัยผม เพราะว่าผมต้องการขายความจริงใจให้กับคุณนั่นเอง แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมต้องการขายแค่นี้เองนะครับนะคืออ้าวน้อง K A B C D อ่ะกดได้ปกติอันนี้ tab กดค้างเป็น tuner เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่กดเป็น control นะครับเนี่ยเห็นไหม control 1 control 2 control 3อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเราตั้งเสียงให้เนี่ยแบบเนี้ยมันจบไงคือคุณเอาไปใช้งานคุณเล่นได้เลยอ่ะ ไหมจบกว่าไหม โอเคนะครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์100%ร้านอยู่รังสิตคลอง 1ยินดี ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเร็วๆนี้ก็จะกลับบ้านไปเที่ยวที่พิจิตรพิษณุโลกก็นัดรับ set up กันได้เลยนะครับหรือว่าจะซื้อไฟล์เสียงไปลงได้เพียง999 บาทโอ้โหมีเพียบ 200-300 กว่าเสียง ลงจนในเนี่ยมันยังไม่หมดเลยก็ว่าได้ <laughs> นะครับโอเค จัดไปครับผมตัวนี้ 8,500 บาทนะครับแลก turn ได้ด้วยนะราคา turn ก็อีกราคาหนึ่งยังไงก็ทักแชทมาคุยกันได้กันนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 083-165-5688 หรือจะทักแชททาง Facebook ทางเพจก็ได้ยินดีครับ จัดไปครับผม